เจ้านี้ให้เป็นฟักถุงใหญ่เอามาถ่ายรูปด้วยกันต่อ ขอบคุณแม่โตมากขอบคุณแม่โตสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง มูลนิธิคุณธรรมสงเคราะห์กาฬสินธุ์เต็กกาจีสี่เกาะ มาขอบอกคุณพี่น้องชาวตลาดทุ่งนาทองเป็นประจำทุกปี โรงเจนะครับเป็นผักอะไรก็ได้นะครับร่วมทำบุญด้วยกันเป็นมะละกอก็ได้เป็นแตง ขอบพระคุณครับแม่ค้าขายพริกครับ ขอบคุณครับแม่ค้าบริจาคเป็นผักกาดขาวเป็นฝัก โรงทานด้วยกัน เป็นประจำทุกปีนะครับมูลนิธิคุณธรรมสงเคราะห์ออกนะครับร้านแสงจันทร์ลูกชิ้นนะครับร้าน เราออกมาขอรับบริจาคเป็นประจำทุกปีนะครับจากมูลนิธิคุณธรรมสงเคราะห์ อันนี้พริกแกง